ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับสำหรับสกิน SplashX นะซึ่งจะเป็นสกินใหม่ที่มีเอฟเฟกต์และจะมาเร็วๆนี้นั่นเอง วันนี้เรามีข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับเติม valorant ราคาถูกเติมกับ PROUD TOPUP นะครับเปิดบริการ 24 ชั่วโมง ราคาถูกที่สุดในไทย แถมเติมไวเป็นอันดับที่ 1 หากสนใจเข้าไปที่ Facebook PROUD TARMGAME และ Instagram PROUD TARMGAME ครับในชุดของ SplashX นะครับก็จะมี 4 ชิ้นหลักๆด้วยกัน 1 Vandal 2 Operator 3 Melee ที่เป็นหมัด 4 ตัว Flex นั่นเองครับและนอกจากนี้ก็ยังมีการ buddy มีสเปรย์และมีตัวของ Player Card แต่ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับเรามาดูตามความคาดหมายของผมบ้างนะครับเท่าที่ผมคาดการไว้นะครับสกินตัวนี้จะอยู่ใน tier Exclusive 5 เหลี่ยมสีทองนะครับเพราะว่า Ultra เนี่ยมันมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนถ้ามันจะเป็นพรีเมียมเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่แต่เอฟเฟกต์สกินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอลังการนะครับผมก็เลยให้น้ำหนักไปที่ Exclusive Edition นั่นเอง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับตัวปืนจะมีราคาอยู่ที่ 2175 VP ตัวมีดจะมีราคาอยู่ที่ 4350 นะครับและ Flex 1375 VP นั่นเอง และราคาทั้งชุดแนวคาดการไว้จะอยู่ที่ 8,700 VP นั่นเองครับเอาละทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสกินตัวนี้บ้าง จะมีราคาเท่าไหร่น่าสนใจแค่ไหนสามารถมาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับและอย่าลืมนะฮะถ้าสมมติว่าอยากได้สกินตัวนี้สามารถที่จะไป pre-order point ไว้ก่อนไว้ที่ PROUD TOPUP ได้นะครับเติมกับ PROUD TOPUP เติมถูกปลอดภัยเข้าไวที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย บอกว่ามาจากช่องFEONYX ไม่มีโปรโมชั่นใดๆนะครับราคาเต็มแน่นอน <laughs> ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ PROUD TOPUP ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป ไว้เจอกับผมในคลิปหน้าอาจจะเป็น preview สกินนี้ก็ได้ สวัสดีครับ